วันนี้ต้องบอกว่าปฏิบัติการของ เพื่อไทยโดยเฉพาะบิ๊กอ้วนนะที่นำโดยบิ๊กอ้วน
อืม ครับ
ภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยจะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการที่เช็คบิลนะ
ครับ ใช่ฮะ
ใช่เลยนะ
เช็คบิลชัดเจนนะครับ
เช็คบิล แล้วก็สองประเด็นหลักที่เขาบอกว่าเป็นการลุกคาด ภูมิใจไทย
ครับ
นั่นคือเรื่องเขากระโดงและหัวสวจริงไหม
อืม จริงครับสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องอื่นเป็นน้ำจิ้ม
ฮะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีความคืบหน้าเยอะมากนะครับ อืม
เรื่องอื่นเรื่องเบรกงบต่างๆนี่เป็นน้ำจิ้ม
ครับ
นะแม้ว่า บิ๊กอ้วนจะบอกว่างบท้องถิ่นที่ไปกระจุกตัวบางจังหวัดเจ็ดร้อยล้านเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยไม่ได้พูด
ครับ
มีคนเอาไปออกข่าวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเป็นเครื่องเคียง
อืมอืม ครับ
สองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักๆที่พุ่งไปที่หัวใจของคนบุรีรัมย์เลย
ครับ
นั่นก็คือเขากระโดงและหัวสว
ครับ
เรามาดูกันเรื่องเขากระโดงก่อนครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ก็ไปดูไทม์ไลน์คดีเขากระโดงกันก่อนนะฮะ
ครับ
อันนี้จะย้อนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้ดูเพื่อปูพื้นฐานความเข้าใจความจริงเราก็พูดไปเยอะทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีคำพิพากษาตั้งแต่ กุมภาพันธ์ปีหกสิบนะฮะ
ครับ
อันนี้คำพิพากษาศาลฎีกานะบอกชี้ว่าที่ดินเขากระโดงเป็นกรรมสิทธิ์
ครับ ของรถไฟใช่ครับ
ของการรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการไปฟ้องร้องเพื่อจะเรียกเพิกถอนอีกนะ
ครับ ใช่ครับ ก็ปีหกสาม
แล้วก็ อ่าหกสามศาลอุทธรณ์
นะฮะศาลอุทธรณ์ภาคสามวินิจฉัยให้การรถไฟชนะคดี
อืม คดีอ่า
ที่จบที่ศาลอุทธรณ์เพราะเขาไม่ได้ฎีกานะครับอ่าพอปี
ใช่
หกสาม ปีเดียวกันเนี่ยนะครับคนละเดือนศาลฎีกาก็ตัดสินอีกคดีหนึ่งครับ
อืม ครับ
ว่าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟ
คือยืนยันไปยืนยันมาไม่ว่ากี่แปลงกี่แปลงเป็นของการรถไฟหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าแล้วก็พอปี หกหก ครับมีศาลปกครองกลางก็ออกมาพิพากษานะฮะโดนโดยยืนตามศาลฎีกาครับกรมที่ดินแพ้คดี
อ่า ยืน อ่าเขาก็พิพากษาว่าเอ้ยที่การรถไฟเนี่ยไปออกคำสั่งว่าเป็นที่การรถไฟเนี่ยนะเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบ
ครับ ครับ
ศาลปกครองก็บอกว่ามันชอบแล้ว
ครับอืม
นะครับ ทีนี้ไปดูทำไมเรื่องนี้จึงกลายเป็นศึกที่ยืดเยื้อยาวนานหลังจากที่ศาลฎีกาและศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะศาลปกครองกลางนะ
ครับ
ออกคำวินิจฉัยแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไม่ยอมคืนนะฮะเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับที่ดินของตระกูลชิดชอบ
ครับ
นะ
ตระกูลการเมืองสำคัญนะครับ
ตระกูลการเมืองสำคัญ เท่าไหร่นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดไร่
ในห้าพัน
อ่า
กว่าไร่เนี่ยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าที่มันเป็นปัญหาเนื่องจากว่าการรถไฟอยู่ในหน่วยงานของอะไร
ครับ กระทรวงคมนาคม
กระทรวงคมนาคมตอนที่มีปัญหาข้อพิพาทเนี่ยพรรคภูมิใจไทยโดยคุณศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ครับ กระทรวงคมนาคม
กระทรวงคมนาคมนะครับ
ดูแลการรถไฟเลย
รู้สึกว่ากระทรวงเดียวเหมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะและก็พอมีปัญหามาถึงปีหกหกนี่นะครับหกหก
ครับ
หก หก เจ็ดและปัจจุบันและก่อนที่จะกลางปีเนี่ย
ครับ
พรรค ภูมิใจไทยดูมหาดไทย
ภูมิใจไทย ดูแลกรมที่ดินอีกนะครับ
กรมที่ดินนะครับแต่ก็จะเริ่มเห็นข้อพิพาท
ครับ
ระหว่างการรถไฟซึ่งพรรคเพื่อไทยดูแลแล้ว
ครับ
แล้วก็กรมที่ดินซึ่งอตอนนั้นเนี่ยภูมิใจไทยดูแลแต่ตอนนี้ เพื่อไทยดูแลทั้งสองกระทรวงใช่ไหม
ใช่ครับทั้งสองกระทรวง
เล่นดนตรีเป็นคู่ขนานเลย
นะครับ
นะฮะตอนนี้มทหนึ่งมทอ้วนเนี่ยก็สั่งแบบโอ้โหลุกเลยลุกคาดเลยนะนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ไปดูการออกโฉนดที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นการออกที่ศาลบอกแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เราไปเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งว่าออกโฉนดเพื่อขายให้ชัยชนกชิดชอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ครับ
นะ
ก็คือมีการไปออกโฉนดปีห้าสี่
อ่าเนี่ยหลัง ห้าสี่
นะครับประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ
เดือนมิถุนายนนี่ใครยังเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อ่าตอนนั้นนี่ก็คือ
ปู่จิ้น
ปู่จิ้นนะฮะ
ปู่จิ้นปู่จิ้นนี่คือคุณพ่อของคุณอนุทินนะต้องบอกว่าและแต่ใครเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตอนนั้น
ครับ คุณศักดิ์สยามนะครับทีนี้ถัดมาอีกประมาณแปดเดือนคือเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าห้า
นะ นะครับ ครับ อืม อืม
ก็คนที่เขาออกโฉนดสำเร็จเนี่ยนะครับเขาก็มาขายที่ดินให้คุณชัยชนก
ครับ อืม
นะครับแล้วคุณชัยชนกก็ให้เช่าต่อทันทีในวันเดียวกันนะครับก็อาจจะเป็นการทำธุรกิจ
อ่า อ่าเจ้า มันน่าแปลกใจที่คุณชัยชนกชิดชอบไปให้สัมภาษณ์เนี่ยนะบอกว่าไปพูดบอกว่าในฐานะพวกตนเนี่ยเป็นพ่อเมืองเนี่ยต้องปกป้อง
ครับ อ่าพูดเลยฮะ ใช่ครับแล้วก็บอกว่าชาวบุรีรัมย์เนี่ยถือครองกว่า
อืม
สี่พัน ไร่
ครับ
นะครับเขาไม่มีทางสู้แน่นอนถ้าพวกตนไม่สู้นะ
อืม อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าพวกผมพูดชัดเจนตลอดยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่าง
ครับ
เรื่องนี้มั่นใจมากๆครับแล้วก็บอกว่าผมมั่นใจว่าในเชิงข้อเท็จจริงว่าเป็นสิทธิ์เป็นที่ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่ที่ของรถไฟ
เอ้าแล้วทำไม
นี่พูดชัดเลย
นี่พูดสวนกับคำวินิจฉัยของศาลฎีกาและศาลปกครอง
นะครับ ครับ
แล้วก็คุณอนุทินอดีตมทหนึ่งว่าไงครับ
ครับท้าให้ตรวจสอบครับ
ครับ
เราเนี่ยมักจะพูดว่าเขาไม่ทำตามคำพิพากษาศาลใช่ไหมเขาบอกเขาทำตามคำพิพากษาศาลแต่เขาบอกเขาทำตามคำพิพากษาของศาลปกครองที่ไปสั่งให้กรมที่ดินเนี่ยหมายว่าไปไปเพิกถอนและกรมที่ดินก็ไม่ได้เพิกถอนนะครับไปตั้งกรรมการแล้วบอกว่าแผนที่ไม่ชัดเจน
อ่า อืม ครับ ไปเพิกถอนอ๋อไม่ได้เพิกถอน ก็ไม่หวั่นนะถ้าว่าจะมีการเช็คบิลเรื่องเขากระโดง
อ่า ครับใช่ครับบอกว่าส่วนใหญ่รัฐมนตรีเข้ามาใหม่ๆก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นกรุณาออกมามีจิตใจเป็นนักกีฬาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะครับ
อ่า อ่าถ้าเขาบอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วไม่ใช่ก็มาบอกว่ามันถูกนะ
ใช่
ต้องมีจิตใจนักกีฬา
ครับ
นะครับก็กลายเป็นเรื่องปะทะกันนะฮะ
ครับ
ศึกเขากระโดงระหว่าง
ครับ
มทอ้วนกับอดีตมทหนูปะทะกันยังไงครับ
ใช่ครับ ครับคุณภูมิธรรมเนี่ยก็บอกว่าต้องการทำให้เรื่องนี้เกิดความชัดเจน
ครับ
ถ้าชัดเจนสังคมก็จะได้สบายใจ
อืม
และต้องไปถามว่าเหตุใดจึงไม่ดำเนินการคำสั่งของศาลซึ่งมีคำคำพิพากษาและทั้งศาลปกครองและศาลฎีกานะครับส่วนคุณอนุทินก็บอกว่าถ้าเข้ามาตรวจสอบได้เลยมั่นใจอยู่แล้วสมัยที่ผมอยู่เนี่ยทำถูกต้องทุกอย่างตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและตามระเบียบเขาก็โดงเราเดินหน้าตรวจสอบทุกอย่างถ้าผิดลุยเลย
อ่า ครับอ่า ไปฟังเสียงของนักการเมืองก็ว่ากันเองครับ
กรมที่ดินที่เป็นเจ้าของเรื่องก็ได้ ยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล นะครับครบถ้วนกระบวนความทุกอย่าง แล้วก็เรื่องของการใช้ ดุลพินิจหรือว่าใช้ การ ตัดสินใจอะไรเนี่ยมันก็อยู่อยู่อยู่ใน ระดับอำนาจที่กรม ที่ดินใช้ได้ ไม่มีส่วนไหนที่จะมาถึง ระดับ การเมืองระดับบริหารสูงสุดอย่างอย่างรัฐมนตรีนี่มันไม่มีช่องไหนที่รัฐมนตรีจะเข้าไปสั่งการอะไรได้เลยนะครับ
คำถามที่ผมอยากจะถามคือ แล้วทำไมล่ะครับพวกผมจะต้องยืนหยัดอยู่แบบนี้ในสถานการณ์นี้ ให้มันมีข้อคอรหาให้มีปัญหาทางการเมืองกระทบพรรคผมขนาดนี้ ถ้าเกิดพวกผมเนี่ยในฐานะพ่อเมือง ยัง ยอมต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อพี่น้องประชาชนแล้วเราแพ้คดีนี้ยอมคดีนี้เนี่ยเอาแค่ตัวพวกผมรอดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านตาดำๆในจังหวัดบุรีรัมย์อีก สี่พัน กว่าไร่ครับ เขาไม่มีทางสู้แน่นอนครับ นั่นคือเหตุผลที่พวกผมต้องยืนอยู่ตรงนี้
ผมได้เซ็นจดหมายไปตั้งแต่วัน วันพุธพฤหัสนะครับให้อธิบดีที่ดินชี้แจงภายในเจ็ดวัน ว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลง คำสั่งของศาลปกครองและศาลฎีกานะครับถ้าในเจ็ดวันนี้นะครับก็ถ้าไม่มีความชัดเจนผมก็จะตั้งจริงๆผมก็ได้ให้พิจารณาอยู่แล้วให้ท่านปลัดให้หลายคนพิจารณาอยู่แล้วว่าว่าคณะที่จะประกอบด้วยควรเป็นยังไงตามกฎหมาย ก็ถ้าไม่ชัดเจน ก็สามารถตั้งได้เลย เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความคลางแคลงใจของสังคมเพราะนั้นตรงนี้ก็ได้มีการเตรียมการว่ายังไงก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องทำให้มันเกิดความชัดเจน
เพราะว่าถ้าดินหลวงก็ต้องเป็นของหลวงไม่ว่าจะอยู่ที่ พรรคการเมืองไหนหรือว่ารัฐมนตรีไหนนะครับ ไม่ว่าคนไทยกลุ่มไหนก็ต้องให้กลับกับหลวงให้ได้ครับ
จะให้ความกระจ่างออกมาให้กับประชาชนให้ได้ใช่ไหมครับ
ต้องให้เร็วที่สุดครับ
เรามองว่าเรื่องนี้มันล่าช้าไปไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็แบบยื้อกันมานานใช่บ้างไม่ใช่บ้างชี้รังวัดบ้างฟ้องศาลบ้างตรงนี้มันควรจะจบเลยไหมคะ
ผมว่าช้าเกินไปครับที่ผ่านมามันต้องเร็วกว่านี้เยอะ เพราะว่าคนทั้งประเทศเขาถาม ไม่มีครับผมทำ ทำตามใบสั่งของประชาชน
ฟังฟังนักการเมืองทั้งสองฝั่งนะ
ครับ อืม
ฝั่งหนึ่งปกป้อง
ครับ
ว่าเป็นที่ดินของประชาชนแต่บนพื้นฐานว่าตัวเองมีผลประโยชน์ร่วมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่
ครับตัวคุณชัยชนกก็มีมีที่ดินด้วยนะฮะอย่างที่เราเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ
ใช่ ที่ให้ดูนะทีนี้เนี่ยคุณชัยชนกครับ ต้องบอกว่าคุณจุดธูปถามคุณปู่คุณเถอะ
ครับ
ว่าเอาที่ดินนี้มาจากไหน
ครับ
นะเอาที่ดินนี้มาจากไหนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ขอใช้ประโยชน์ในที่ดินนี้
ครับ
ในการทำเหมือง
อืมตอนนั้นไปทำเหมืองหิน
เหมือง เหมืองหินนะ
นะครับอืม
อันที่สองเนี่ยพอตอนแรกจะเอาแก้เอกสารเป็นของตัวเองปั๊บเนี่ยปปช.ก็ตรวจสอบปี สองพั ร้อยสี่สิบสอง คุณปู่คุณน่ะไปเซ็นยอมรับ
ครับ อืมกับปปช ครับมีมีเคยมีเอกสารแล้วก็เคยมาเปิดเปิดเผยนะครับ
ว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ ใช่
อืม
นะฮะและวันนี้มาบอกว่าเป็นที่ดินของตัวเองเป็นที่ดินของประชาชน โดยที่ไม่ใช่ผมตัดสินนะฮะศาลตัดสินแล้ว
อืม
พี่ก๊อฟ
จริงๆจริงๆเขาบอกได้ไหมครับว่ามันคนละแปลงที่เขาไปขออาศัยขอเช่าอะไรอย่างนี้
อ้าว ก็มันไม่ได้มันขีดวงไปแล้วนะครับคือที่ดินนี้เนี่ยครับพี่ก๊อฟแล้วก็
แต่จริงๆมันพื้นที่เดียวกัน อืม
ท่านผู้ชมนะที่ดินนี้เนี่ยเป็นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่หก
ครับ
พระราชทาน
อืม
พระราชทานเพื่อสร้างแนวเขตทางรถไฟที่ต่อไปและก็สร้างทางรถไฟขึ้นไปขนหินที่เขากระโดง
ครับ อืม
นะ
ครับ
และตามพระราชบัญญัติการรถไฟตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นบิดาแห่งการรถไฟนี่แหละต้องบอกงั้นนะคนพระราชทานการรถไฟสายแรกของประเทศไทยเนี่ยครับพรบการรถไฟเนี่ยเขาบอกว่าที่ดินของการรถไฟเนี่ยจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนที่ คุณเดชอิศขาวทองนะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าที่ของหลวงยังไงก็ต้องเป็นของหลวง
ครับ